สวยๆครับ สินค้าตัวนี้ขายดีครับผมนะ เพราะว่าลูกค้าเอาไป ทำกับข้าวแล้ว บอกว่าโอเค สวย ไม่เหนียว เครื่องในต้มสวยๆครับผม มาแล้วนะครับ ที่ร้านธนินทรฟู้ดโดย ซี พี ครับ นี่ของใหม่ๆเลยครับ ต้มเสร็จใหม่ๆครับผมสวยๆครับ ให้ดูครับผมเนาะ น่ารับประทานมากครับ เครื่องในต้มครับ สวยๆครับมาแล้วครับผม อันนี้สวยมากครับ เครื่องในต้มสดๆนะครับ เครื่องในหมูครับ สวยๆครับ อืม ราคาถูกครับแล้วก็สินค้า ได้มาตรฐานครับผมเนาะ สวยมากครับ สั่งมาเยอะครับนี่ฮะ สวยๆครับผม นี่ครับ เครื่องในต้มแซ่บสวยๆครับผม นี่มีใบมะกรูดพร้อมครับ สวยมากครับผมเนาะแล้วก็มีแต่ ตับเสียงจี้ครับ สัดส่วนมากครับ ตับเสียงจี้ หมูครับผมจะสดใหม่ๆ เอาไปต้มแซ่บครับเนาะต้มแซ่บขายต้มแซ่บกินเอง สดสะอาดแน่นอนครับต้มใหม่ๆครับผมเนาะ มีเยอะครับพี่น้อง สวยๆครับเครื่องใน มาใหม่ๆทุกวันต้มใหม่ทุกวันครับเครื่องในใหม่ๆครับ เครื่องใน หมูต้มแซ่บครับ เห็นแล้วน้ำลายสอแน่นอนครับผมเนาะหน้าตาน่ารับประทานมากครับ นี่ครับที่ธนินทรฟู้ดโดย ซี พี ครับผม มาซื้อหมูซื้อไก่ ซื้อเครื่องในต้ม เครื่องในต้มแซ่บครับ สวยๆครับผม มาแล้วครับสดๆใหม่ๆเลยครับผม ให้ดูชัดๆเนาะ น่าทานมากครับ